แผ่นส้มๆบางๆนี่เขาเรียกว่าส้มแผ่น ของกินเล่นบ้านผมเอง ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงฤดูกาลของมะม่วง แล้วมะม่วงที่ผมกำลังปอกอยู่นี้เขาเรียกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วถ้าจะกินให้อร่อยก็ต้องสอยตอนแก่จัดเอามาบ่มทิ้งไว้ จนกว่าจะสุกจะได้น้ำดอกไม้ที่รสชาติหวานหอมชื่นใจ ในการที่จะทำส้มแผ่นหรือว่ามะม่วงกวนให้อร่อยนี่ก็ต้องใช้มะม่วงหลากหลายยี่ห้อ อันนี้ก็มะม่วงอกร่อง มะม่วงแม่ลูกดก มะม่วงแก้ว แต่มะม่วงที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นมะม่วงที่สุกคาต้นและลมพัดร่วงลงมา มันก็ต้องมีส่วนที่ชอกช้ำกันบ้าง ส่วนไหนไม่ดีก็ปาดมันทิ้งไป จากนั้นก็ทำการแยกเม็ดออกจากเนื้อ แล้วในสูตรของผมก็จะเพิ่มมะม่วงดิบลงไปด้วย แล้วก็ปั่นให้ละเอียด ด้วยเครื่องปั่นโบราณเครื่องนี้ที่อยู่บ้านผมมานานจนจำความไม่ได้ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็เอาไปกวนจนกว่ามันจะเดือด พอเดือดได้ที่ก็พักไว้อีกหนึ่งคืน แล้วก็จะเอามาหยอดตากบนแผ่นพลาสติกในตอนเช้า แล้วในแต่ละวันสีรสชาติมันก็จะต่างกันเล็กน้อย แล้วแต่เอกลักษณ์ของมะม่วงที่เลือกใช้ในวันนั้น พอถึงตอนเย็นก่อนจะพับเก็บก็ต้องมาเก็บเศษฝุ่นเศษหญ้าออก เพราะว่าผมตากแบบโอเพ่นแอร์ พอถึงตอนเช้าก็ต้องเอามาลอกแล้วก็ผึ่งแดดไว้อีกครึ่งวัน
วันแห่งติด บาง
แล้วผมก็ต้องยอมรับว่าส้มแผ่นอร่อยที่สุดก็ตอนลอกใหม่ๆนี่แหละ แต่ถ้าจะให้เก็บไว้กินนานๆมันก็ต้องผึ่งให้มันแห้งพอประมาณ ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ใส่ถุงมือแต่ผมล้างมือแล้วนะ หนึ่งกล่องบรรจุ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสิบห้า กรัมโดยประมาณ ส้มแผ่นครูแจ๋วหวานอมเปรี้ยวเคี้ยวติดฟัน กล้วยตากก็มีนะ